สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ BY Station ครับ วันนี้นะครับ BY Station ของเราจะพาทุกท่านมาสู่เว็บไซต์นะครับของโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รวมถึงจะพูดถึงไทม์ไลน์นะครับหรือกำหนดการของการลงทะเบียนนะครับว่าแต่ละช่วงเวลานั้นจะต้องทำอย่างไรบ้างนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า นี้นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะสำหรับเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนตอนนี้ทางกระทรวงการคลังนั้นได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะมีเว็บไซต์ทำการลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่เลยนะครับ โดยประกาศมาแล้วว่าการลงทะเบียนจะเริ่มตั้งแต่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคมนะสำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนออนไลน์นะครับทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ การลงทะเบียนออนไลน์เว็บไซต์นะครับที่มีอยู่ก็จะสามารถเข้าได้สองช่องทางก็คือเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นลิงก์ให้ข้างล่างด้วยนะครับ เป็น welfare นะครับ mof dot go dot th นะครับ หรือนะครับพิมพ์ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ mof dot go dot th ก็สามารถเข้าเว็บไซต์นี้ได้นะ โดยเมื่อเข้ามาหน้าเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ เราจะเจอหน้านี้เลยที่ผมโชว์ขึ้นนี้นะ แล้วจะมีปุ่มสองปุ่มครับสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะ แต่ว่าตอนนี้ยังกดไม่ได้นะครับ เว็บไซต์ออกมาให้เราเห็นก่อน แต่ยังไม่สามารถใช้งานได้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูระยะเวลาการลงทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะ แล้วก็อื่นๆนะครับสำหรับข้อมูลก็จะมีคุณสมบัติอันนี้สามารถเข้าไปดูได้แล้วข่าวสารโครงการค้นหาหน่วยลงทะเบียนแต่ยังเข้าไปดูไม่ได้นะครับคำถามที่พบบ่อยยังเข้าไปดูไม่ได้ รวมถึงสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารโครงการด้วยนะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ยังเข้าไปไม่มีอะไรนะครับยังกดไม่ได้นะ ก็ ตอนนี้เอกสารที่เขาน่าจะขึ้นมาก็จะมีหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุรวมถึงคู่มือการลงทะเบียนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อไปแล้วกันเมื่อเขามีข้อมูลมาเพิ่มเติมนะฮะ แต่สิ่งที่จะพูดกันในวันนี้ก็คือในส่วนของไทม์ไลน์ระยะเวลาโครงการครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระยะเวลาโครงการของโครงการนี้กันนะครับ โครงการนี้นะครับจะเริ่มนะฮะนี่ เริ่มต้นเลยก็คือเริ่มจากการลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปีนี้เนี่ย รีเซ็ตทุกคนใหม่ทั้งหมดนะครับ ทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนและตรวจสอบข้อมูลกันใหม่ทุกคนนะ ต้องบอกเลยว่าย้ำว่าต้องลงทะเบียนกันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจที่จะใช้โครงการนี้ต่อนะครับ ก็จะต้องมาลงทะเบียนกันในช่วงวันที่ ห้า กันยาถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า นี้นะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนโดยจะเปิดผ่านช่องทางเว็บไซต์ และหน่วยงานรับลงทะเบียนนะมีสองช่องทางนะ คือเว็บไซต์กับรับลงทะเบียนนะครับ ถัดมาครับในเดือนกันยายนนะฮะ จะประกาศผลการลงทะเบียนและตรวจสอบความสัมพันธ์กับกับกับกรมปกครองทุกวันศุกร์นะครับ ก็คืออันในส่วนแรกเนี่ย สถานะของเรากับกรมการปกครองนั้นถูกต้องไหมโสดสมรสมีบุตรอะไรเงี้ยตรงตรงไหมที่เราได้แจ้งไว้ในตอนลงทะเบียนนะถ้าถูกต้องก็จะไปพิจารณาคุณสมบัติถัดไป แต่ถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องไปแก้ข้อมูลกันใหม่ที่หน่วยรับลงทะเบียน นะอันนี้ในเฟสแรก ถัดมานะครับ คนที่ข้อมูลถูกต้องนะครับ เช็คกับกรมปกครองแล้วข้อมูลถูกต้องในเดือนมกราคมจะประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติถัดไปก็คือว่า คุณสมบัติในส่วนของอารายได้อาชีพทรัพย์สินต่างๆ ถูกต้องตามคุณสมบัติหรือไม่นะครับ ถ้าถูกต้องตามคุณสมบัตินะครับ ก็จะไปต่อเพื่อที่จะยืนยันตัวตนของเรานะครับ ที่ สาม ธนาคารนี้กรุงไทยออมสิน แล้วก็ธกส แต่ถ้าไม่ผ่านคุณสมบัติเราสามารถอุทธรณ์ผลได้นะครับ ในเดือนมกราคมหกหกนะ เดือนมกราคมหกหก ก็จะพิจารณาสองส่วนแล้วกันนะครับ ในในรอบนี้นะครับ ในส่วนของอ่าความสัมพันธ์ของตัวเรากับกรมปกครองข้อมูลนั้นถูกต้องไหมนะ ถ้าถูกต้องแล้วคุณสมบัติของตัวเรานั้น ถูกต้องตามที่ทางโครงการต้องการหรือเปล่านะ ถ้าถูกต้องสองอย่างก็ไปยืนยันตัวตนที่สามธนาคารนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตัวกระทรวงการคลังเขาจะประกาศวันที่ให้ใช้สิทธิ์นะครับ อีกครั้งหนึ่งโดยการใช้สิทธิ์นี้จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนกันเลยนะครับสำหรับ รอบนี้นะสำหรับใครสนใจนะก็เข้าไปลงทะเบียนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมในในคลิปนี้พูดในส่วนของไทม์ไลน์ก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะกลับมาในส่วนของคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ช่องทางในการลงทะเบียนนะครับ ว่าจะลงออนไลน์ได้ใครลงได้บ้าง และใครลงไม่ได้นะครับ หรือต้องไปที่หน่วยลงทะเบียนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะ ดูข้อมูลตรงนี้กันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับ ต้องการให้เราหาข้อมูลตรงไหนเพิ่มมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้วยกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ